ข้าพเจ้าขอกราบนมัสการพระรัตนตรัย ขอความสุขความเจริญจงมีแด่พี่น้องทั้งหลายทุกท่าน วันนี้ ข้าพเจ้าขอนำเรื่องราวธรรมะ มาเล่าสู่กันฟัง เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของเราทุกคน คำถามที่ว่า เมื่อแก่ชรา ไม่มีลูก แล้วใครเล่าจะดูแลเรา เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เป็นสัจธรรมของชีวิต เป็นความจริงที่เราทุกคนควรได้ฉุกคิด พี่น้องทั้งหลายคะ ตั้งแต่โบราณมา คนไทยเรามักเชื่อว่า การมีลูกนั้น เปรียบเสมือนหลักประกันชีวิต ตอนหนุ่มสาว เราทำงานเลี้ยงลูก ตอนแก่เฒ่า เราหวังให้ลูกเลี้ยงดูตอบแทน ข้าพเจ้าเคยพบชายชราคนหนึ่ง ท่านเล่าให้ฟังด้วยน้ำตาคลอเบ้า ว่าได้เลี้ยงดูลูกมาด้วยความเหน็ดเหนื่อย ส่งเสียเรียนหนังสือจนได้เป็นใหญ่เป็นโต แต่แล้ว เมื่อแก่เฒ่า ลูกกลับห่างเหิน มัวแต่ทำงานหาเงิน แทบไม่ได้กลับมาเยี่ยมเยียน ชายชรานั้น จึงต้องนั่งอยู่ลำพังในเรือนเก่า หัวใจเต็มไปด้วยความว้าเหว่ พี่น้องทั้งหลายคะ เรื่องนี้ชวนให้นึกถึงพระเวสสันดรชาดก พระเวสสันดร ถึงแม้มีลูกคือกัณหาและชาลี แต่ก็ต้องยอมเสียสละ เพื่อบำเพ็ญทานบารมี พระองค์ส่งลูกทั้งสองเป็นทาส ทั้งที่หัวใจบีบคั้นเจ็บปวด เรื่องนี้แสดงให้เห็นว่า แม้พ่อแม่จะรักลูกเพียงใด สุดท้ายแล้ว ลูกก็ไม่ใช่สิ่งที่จะอยู่กับเราเสมอไป พี่น้องทั้งหลายคะ สิ่งหนึ่งที่เราต้องยอมรับคือ ลูก มิใช่สิ่งที่จะรับประกันความสุขยามชรา แม้จะเลี้ยงดูอย่างดีเพียงใด ก็ไม่แน่ว่า ลูกจะกลับมาตอบแทน ชีวิตสมัยนี้เต็มไปด้วยความเร่งรีบ ลูกหลานต่างดิ้นรนเอาตัวรอด หลายครั้ง แม้จะมีความกตัญญู ก็ถูกบดบังด้วยภาระและความจำเป็น ดังนั้น สิ่งที่มั่นคงที่สุด หาใช่ลูกหลาน แต่คือกรรมและบุญกุศล ที่เราทำไว้
เรื่องเล่าพระสารีบุตร ดูแลแม่ ในพระไตรปิฎก เล่าว่า พระสารีบุตร ก่อนที่ท่านจะนิพพาน ได้กลับไปหาแม่ของท่าน แม้แม่จะเคยด่าทอพระพุทธเจ้า แต่พระสารีบุตร ก็ไม่เคยผูกโกรธ กลับปรนนิบัติแม่ จนแม่เลื่อมใส ในพระพุทธศาสนา เรื่องนี้สอนว่า การที่ลูกจะดูแลพ่อแม่ นั้นขึ้นอยู่กับใจของลูก หาใช่ว่า มีลูกแล้วจะดีเสมอไป ชีวิตของผู้ไม่มีลูก พี่น้องทั้งหลายคะ ข้าพเจ้า เคยพบหญิงชราคนหนึ่ง ท่านครองชีวิตโสด ไม่แต่งงาน ไม่สร้างครอบครัว หลายคนถามด้วยความเป็นห่วงว่า แม่เฒ่าเอ๋ย ไม่มีลูกแล้ว ใครจะดูแลท่านยามแก่เฒ่า แม่เฒ่าท่านนั้น ยิ้มอย่างสงบ แล้วกล่าวว่า ตลอดชีวิตนี้ ข้าได้ทำบุญทำทาน ได้ช่วยเหลือผู้คน ข้า จึงไม่หวั่นเลยว่าจะไร้คนดูแล เพราะบุญ จะเป็นที่พึ่งของข้าเอง เรื่องเล่า องคุลีมาละเถระ พี่น้องทั้งหลายคะ ข้าพเจ้า ขอนำเรื่ององคุลีมาละเถระมาเล่า องคุลีมาน เคยเป็นโจรฆ่าคนมากมาย ไม่มีลูก ไม่มีครอบครัว แต่เมื่อได้พบพระพุทธเจ้า ก็กลับใจ บวชเป็นพระภิกษุ ภายหลังได้รับความเคารพจากชาวบ้าน แม้ไม่มีลูกหลาน แต่กลับมีผู้คนมากมาย คอยดูแลท่าน นี่เป็นเพราะ บุญกุศลที่ท่านทำได้กลายเป็นที่พึ่งแม้ในบั้นปลายชีวิต บุญคือที่พึ่ง พี่น้องทั้งหลาย บุญกุศลที่เราสั่งสมไว้ เปรียบเสมือนเงา ติดตามเราไปทุกที่ ไม่มีวันห่างหาย เมื่อเรายังแข็งแรง จงรีบทำบุญ จงช่วยเหลือผู้อื่น เพราะเมื่อถึงคราวอ่อนแรง บุญนั้นแหละ จะดลบันดาลให้เรา ได้พบผู้มีน้ำใจ คอยดูแล เรื่องเล่า สุทัศนชาดก ในสุทัศนชาดก พระโพธิสัตว์เกิดเป็นพราหมณ์หนุ่ม แม้ไม่มีบุตร แต่ท่านทำบุญทานไม่ขาด เมื่อแก่ชรา ชาวบ้านต่างนับถือ พร้อมใจกันเลี้ยงดู เพราะผลแห่งความดีที่ท่านทำ ได้กลายเป็นเกราะคุ้มครอง
ดังนั้น พี่น้องทั้งหลายคะ คำถามที่ว่า ไม่มีลูก แล้วใครจะดูแลเรายามแก่ คำตอบอยู่ที่ตัวเราเอง ถ้าเราดำเนินชีวิตด้วยความดี สร้างบุญกุศล สร้างไมตรีกับผู้คน ยามแก่เฒ่า เราจะไม่ถูกทอดทิ้ง แต่ถ้าเราดำเนินชีวิตด้วยความเห็นแก่ตัว ไม่ช่วยเหลือใคร แม้จะมีลูกหลานมากมาย ก็อาจไม่มีใครเหลียวแล พระพุทธเจ้าตรัสแก่พระอานนท์ ครั้งหนึ่ง พระอานนท์ทูลถามพระพุทธเจ้า ว่าใครกันคือที่พึ่งที่แท้จริงของมนุษย์ พระพุทธเจ้าตรัสว่า อัตตาหิ อัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน คำตรัสนี้เป็นสัจธรรม ว่าแม้ลูกหลานจะมี ก็ไม่แน่ว่าจะคอยดูแลเราได้ตลอดไป แต่สิ่งที่แน่นอนที่สุด คือการพึ่งพาตนเอง และบุญกุศลที่ทำไว้ พี่น้องทั้งหลายคะ ไม่ว่าจะมีลูกหรือไม่มีลูก สิ่งสำคัญที่สุดคือ อย่าประมาทในชีวิต รีบสร้างบุญกุศล รีบสั่งสมความดี ให้ความเมตตาแก่ผู้คนรอบข้าง เมื่อถึงวัยชรา บุญที่เราทำไว้จะไม่ทอดทิ้งเรา แต่จะนำพาผู้มีน้ำใจ ให้มาช่วยเหลือดูแล สุดท้ายแล้ว ลูกหลานอาจไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป แต่บุญจะอยู่กับเราไปทุกภพทุกชาติ ข้าพเจ้าขอฝากโอวาทธรรมนี้ไว้ ขอความสุข ความเจริญ จงมีแด่พี่น้องทั้งหลายทุกท่าน